สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เอาละครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูโปรใน Battle of Warships ว่าโปรตัวนี้นะครับ มันสุดยอดไปเลยนะครับ ถ้าผู้ชมเคยเจอเรือพิฆาตไหมครับ ใช่นะครับ เรือพิฆาตนะครับ จุดเด่นของมันก็คือตอร์ปิโดใช่ไหมครับ และแน่นอนนะครับ เรือพิฆาตเนี่ยใช้เวลาการ reload ตอร์ปิโดเนี่ยนานใช่ไหม แต่ท่านผู้ชมมาดูวันนี้ครับผม เรียกได้ว่า reload เนี่ยไม่จำกัดเลยครับผม ยิงได้เรื่อยๆเลยครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ Let's go เมื่อสมอถูกดึงขึ้น เสียงสมอดังรั่นไปทั่ว เรือรบทุกลำที่อยู่ในทีมผมถูกปรับให้เดินหน้าเต็มกำลัง ตอนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอผ่านไปสักพัก เรือรบของผมก็เจอทีมฝั่งตรงข้ามซะแล้ว เมื่อเห็นศัตรูแล้วและใกล้ถึงระยะยิง สัญญาไซเรนนั้นดังไปทั่วเรือ ก่อนที่หลังจากนั้นจะตามมาด้วยเสียงป้อมปืนของเรือพิฆาต ที่กระหน่ำยิงใส่เรือประจันบาน ซึ่งตอนนั้นกระสุนที่พวกเราใช้เป็นกระสุน อี พี เป็นกระสุนไฟ ถึงมันจะไม่เจาะเกราะมาก แต่อย่างน้อยก็มีโอกาสที่ศัตรูนั้นจะติดไฟได้ เมื่อพวกเรายิงมาสักพักแล้ว เราก็ไม่สามารถยิงต่อได้อีก เพราะเบื้องหน้านั้นเป็นภูเขา แต่ทางกลับขวานั้นมีเรือพิฆาตอยู่ กัปตันจึงสั่งหักขวาเต็มกำลัง เพื่อให้ป้อมปืนทั้งหมดไปอยู่ทางกราบซ้าย เพื่อจะได้ใช้อาวุธทั้งหมดที่มีบนเรือ และพวกเราจะไม่ได้ชนภูเขาน้ำแข็งนั่นเอง เมื่อป้อมปืนนั้นหันมาหมด พวกเราก็ได้กระหน่ำยิง ผ่านไปสักพัก เรือรบของศัตรูก็ได้ติดไฟขึ้น แต่ทันใดนั้น ทางกราบซ้ายของพวกเราก็มีเรือประจันบานหน้าเดิม ที่บังเอิญเรานั้นได้ไปอยู่ในระยะยิงของพวกมันพอดี พวกเรานั้นจึงโดนยิง แต่โชคดีที่ไม่ไม่โดนตัวเรือ ไม่งั้นแล้วก็ป้อมปืนคงได้เละแน่ กัปตันจึงสั่งให้วนไปรอบหนึ่ง เพื่อให้เรือรบนั้นไปอยู่รางภูเขาน้ำแข็ง เพื่อมันจะได้ไม่ยิงเราได้ และเราก็จะได้บุกเดินหน้าต่อ แต่ป้อมปืนของพวกเราก็ยังไม่หยุดยิง เพราะด้านหน้าเรานั้นมีศัตรูมาอย่างรวดหลาม ทางยังไงก็ตาม เราก็ไม่สามารถบุกไปได้ตอนนี้ เพราะว่าด้านหน้านั้นมีทั้งเรือลาดตระเวนและเรือประจันบาน ดังนั้นการบุกเดินหน้าไปเท่ากับเสี่ยงตายอย่างทันที เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก พวกเราก็ยังวนอยู่จุดเดิม แต่ทันใดนั้นไซเรนก็ดังขึ้น พร้อมกับประกาศแจ้งเตือนของตอร์ปิโด แต่ตอร์ปิโดในรอบนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อน มันกระจายกันมาก แต่มันมีกันเยอะมากๆ พวกเราก็สงสัย แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เรือบรรทุกบินมันจะปล่อยตอร์ปิโดได้เยอะขนาดนี้ พวกเราจึงมุ่งหมายไปที่เรือพิฆาตแต่ยังไงมันก็ควรปล่อยไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพราะการปล่อยตอร์ปิโดครั้งหนึ่งนั้นมันจะปล่อยได้แค่สองเซต อย่างเก่งนั่นก็คือสามเซตไม่นานเรือนั้นก็ได้คำตอบด้านหน้าเรานั้นมีการประกาศตอร์ปิโดอีกรอบแต่รอบนี้มันก็เยอะเหมือนเดิม และสิ่งที่เราคิดมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เรือพิฆาตลำนั้นได้ปล่อยตอร์ปิโดมาเยอะมากมันเยอะมากพอจนให้เราคิดได้ว่าไอ้นี่ มันไม่ใช่เรือพิฆาตธรรมดา แต่เราเรียกกันว่าเรือพิฆาตแฮกโป ทันใดนั้นด้านหน้ามีการประกาศตอร์ปิโดอีกรอบหนึ่งรอบนี้มันเยอะมาก แต่ยังโชคดีที่มันไม่ได้กระจายกัน แต่ด้านหน้าอีกรอบ มันเยอะมากๆและมันกระจายกันมาก ในรอบนี้คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่กัปตันก็เจอช่องโหว่และพาเรารอดได้อย่างวุดหวิด พอพิฆาตนั้นได้หันหน้าหนีพวกเราจึงรีบใส่เกียร์หมาเดินหน้าต่อเต็มตัวเพื่อไปยิงมันแต่ความซวยก็มาเยือนเพราะเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนหนักได้มาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว ทันใดนั้นกัปตันจึงสั่งให้เร่งหน้าเต็มตัวเพื่อเราจะได้อ้อมข้างและไปอ้อมหลังพองมันเพราะจุดอ่อนอยู่ที่ข้างหลังพอข้างหลังมันไม่ค่อยมีป้อมปืนพวกเราจึงรีบปล่อยตอร์ปิโดใส่พวกมันทันที พวกมันได้รับความเสียหายจากตอร์ปิโดมหาศาลแต่ความซวยก็มาเยือนอีก พอพวกเราไม่ทันสังเกตได้ว่าทางกาบซ้ายมีเรือประจันบานอีกลำที่ไล่ตามมันมาอยู่ พวกเราจึงได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากด้านข้าง และทันใดนั้นเรือเราก็จมลงเพราะไม่สามารถรับความเสียหายมหาศาลนี้ได้ และคลิปนี้ก็ได้คำตอบ เรือพิฆาตลำนี้ได้ปล่อยตอร์ปิโดมหาศาลเรียกได้ว่าปล่อยเป็นแถวเลยก็ว่าได้ มันเยอะมากๆเรือหน้าไหนก็ไม่สามารถหลบได้เพราะมันเยอะคำว่าเยอะมากๆและคนที่ซวยไม่ใช่ใครที่ไหนคือเพื่อนของเรา ที่โดนตอร์ปิโดแบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จนจมลงในที่สุด เอาละครับผมก็จบกันแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับรู้สึก โกรธแค้นกับไอ้ลำนี้ไหมครับผมผมเรียกได้ว่าจะมารีวิวเฉยๆดันมาเจอโปรนะครับแหมเอาเรือหนึ่งดาวมาสู้กับเรือห้าดาวนะครับจะไปได้ยังไงนะครับผมนะอีกอย่างนะครับลำนี้โปรซะด้วยนะครับยิงตอร์ปิโดได้ไม่อั้นเลยนะโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โกงจัดๆเลยนะครับใครเล่นก็ระวังกันด้วยนะครับผมเราไม่สามารถทำอะไรได้นะ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับเราก็ไปหาเล่นเซิร์ฟใหม่นะอ่าก็อาจจะไม่เจอโปรนะครับนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ